มาจ้ะมาพี่น้องจ๋าแม่แม่จ๋าป้าป้าลุงลุงขามาทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ลากินอันก้อยขมค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆนะคะ พี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักกินอันดิบกะเอาไปหมกเอาไปขั่วเอาเด้อค่ะ เด้อเอาจวดนำกันค่ะของมักของแซ่บของหลาเลยค่ะ อืม จ่วยๆอยู่ตับหวาน อีแม่เฮ็ดให้จ้ะ เนี่ยผักสังจ้ะแซ่บๆเนี่ย อืม กลิ่นหอมมันๆ สะระแหน่ อีแม่เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่เนี่ยก็เนี่ย อืม ป๊าด ตับหลายเติบ ผักหนอกจ้ะ อืม หอม อร่อยค่ะ เมนูจั่งซี้ล่ะมักกินค่ะ หลาเป็นคนมักกินแบบนี้เนาะ ตอนหลาเป็นเด็กน้อยนะพี่น้องคะ อีพ่อเลาอยู่ในวงแอวนะพี่น้องคะตะกี้สมัยตะกี้นะคะเนาะ หมู่พวกก็หลายก็ซื้อเนื้อมาค่ะ มาทั้งซอยจุ๊มาเฮ็ดทั้งก้อยค่ะพี่น้องคะ ก็เดือนหนึ่งอะหายไปเยอะนะ อืม อันนี้พริกหนุ่มจ้ะ พริกหนุ่มจะมีความเผ็ดอ่อนๆ ความหอมแล้วก็ ความหวานปลายๆนะคะ อืม ผักสังอีแม่บอกว่าแซ่บ แซ่บไปเลยค่ะมันหอมมันมัน เฮียมีสองต้น อืม อันนี้ก็ยอดกระถินค่ะเราไปตัดมาเองค่ะอยู่เฮียนอีแม่เพิ่นปลูกไว้ให้ อืม อีสานบางคนเพิ่นก็บ่กินได้พี่น้อง เมนูนี่ มันแล้วแต่ผู้มัก ของมื้อนี้พี่น้องจ้า อืม แซ่บค่ะ อืม ตับก็หวานหวาน อืมเอาสองตอนนะตับป้านไปเป็นพวงเลย พี่เมย์เป็นท่านบ่ขาด <laughs> อืมสองตอนเลยแบบที่นี่ อืม อือ อืม ตับสองตอนพุ่นน่ะ หวานหวาน อืม อืม ตับ มักแห้ง แต่มักมักคือมักตอนกินในในในก้อยไหมคะ อืม อืม เสียงเลื่อยติหึ โอ้ล่ะกินบ่หมดดอกเด้อพี่น้องเด้อ อีแม่เฮ็ดหลายโพด ไปขัวต่อ อืม แซ่บแห้งจ้ะ ไปกล้องเขากัน อืม แซ่บ อืม เดี๋ยวกินของมาแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นจังซี่แหล้วค่ะพี่น้องคะ จัดน้ำกันนะคะผู้ใดมากินนะใครไม่ชอบก็ไปขวบ ไปขวบไปหมกด้วยค่ะพี่น้องค่ะเอาพบกันคลิปหน้ากับอิหล่าพากินนะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า